เอาว่าค่ะมันมีห้องยางอะไรลูก
กวางเคยมาแอวกับเจ้า
บักเกยค่ะ
<laughs> ครั้งแรกมั้งเหรอ สวัสดีเจ้าพบกับช่อง Beerทริปแหมแล้วนะเจ้าเรากำลังจะเดินทางไปน้ำตกแม่กาษาเจ้า นี่เส้นทางการเดินทางของเรา กวางนั่งหน้าเจ้า บอกทาง ในรถบรรยากาศในรถ มาดูกันนะว่าน้ำตกจะสวยงามขนาดไหน โอ้โห ก็จะมีของขายเจ้าเยอะแยะมากมาย
โอ้ปลานะ
ได้บรรยากาศเจ้า อ่าละออนเล่นน้ำหลุมเมื่อเจ้าถึงแล้วเจ้า โด เอามีกันละออนเล่น อ๋อฮัลโหล เจอแล้วเจ้าน้ำตก ไปดูป่ะ ไปดูกันเถอะ
ผู้ใหญ่เล่นมาได้
โอ้มะม่วงนี่ต้นใหญ่ขนาดนั้นลูก
ผู้ใหญ่เล่นมาได้
ได้กา
ทำไมผู้ใหญ่มาเล่น
น้ำตกก็จะมีที่ซื้อของกิน ตั้งหน้านะเจ้า แล้วก็อันเดินเข้าไปตังใน โอ้มะม่วงเนี่ยลูก ต้นใหญ่ขนาด โอ้ ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
น้องไม่อยากเล่นกับ อยากเล่น เอ้ย ป้าเอียนก็เจอป้าเอียนแปะแล้ว
อ๋อฮัลโหลน้ำตกแม่กาษา
อยากเล่น
เนาะ แต่เย็นดีเนาะนั่งกินอย่างปืนเท่านั้นนะ ไป ก้อยนั่งปืนนี่เนาะ นะผู้ร่วมเดินทางของเขา ซิปชีวิตเจ้า ลูกเจียงใหม่ไม่เอาน้องกวาง รวมน้องกวางไปสิบเอ็ด แต่คืนก็นอนยัดกันเจ้าสิบคน เนี่ยนางปืนนี่วางเนี่ย อ้าวเล่นน้ำ
เล่นได้เลยนะคะผ้ามันก็เปลี่ยนละ
ไป ไปไปดูกันกันลูก
เนาะ
เย็นดีเนาะกวางเนาะ เราไปนั่งปืนท่านกวางหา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 ไป ที่มีเก้าอี้สีชมพูน่ะ ไปโหขวดเสบียงมาเรียบร้อยนะใจ นักก็ แล้วแม่เอี้ยง ผู้ขับรถเจ้าเสื้อน้ำเงิน พ่อพิมพ์ป่อน้องกวางเนาะ น้าหมอน้าไทย เป็นน้องสาวแม่เอี้ยงเจ้า เนี่ยปืนเนี่ยไอ้เจน โอ้ที่หนังหล่มหลื่นขนาดเจ้า แต่หันต้นมะม่วงเนี่ยม่วงอย่างนะแม่ เนี่ยยังมาดก อกล่องเหรอ โง่มีแต่ผู้ชาย นะบรรยากาศน้ำตกเจ้า กินได้ก่อน ก่อนนะ ป้อนทำปูนไว้เนาะ สวยงามเจ้า ร้านกาแฟสวยงามขนาดเลยเจ้านะ แต่เรากินมาแล้วเนาะ อืม กวางเกยมาแอลก็เจ้า
มาเกยฮะ
<laughs> ครั้งแรกมั้งเหรอ
นี่เจ้าแรกเจ้าแรกเหมือนกันเจ้า
เนาะ บรรยากาศดีขนาดเลยเนาะ
ห่มเย็นดีเนาะ
เจ้าแล้วเปิดก็ทำสะ
ตีเล่นค่ะตีเล่นก็ดูปลอดภัยดีเอาละออนมาเล่นก็น่าจะปลอดภัยอยู่
อืม เจ้า แมนเดี๋ยวขึ้นไปบอยบุญเล่นน้ำเนาะ
เจ้า ไปละ จะจมเหรอมีหงยางแล้วเหรอ
แต่อันนี่งามขนาดเลยเนี่ยน้ำตกอ่ะ
ระวังอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้โห มา นะคะ
อยู่ใช้น้ำแบบนี้
เอาไว้ค่ะ มันมีความยางอะไรลูก
อ่าเรามาต่อกันตี้แอลแฮมตี้นะเจ้าของอำเภอแม่ระมาดนี่เขาเจอหน้าผาก่อนละ เขามาแอลน้ำพุร้อนแม่กาษาเจ้าหน้าฮ้อนก็ต้องมาแอลน้ำพุร้อนเนาะ เพิ่มความร้อนแรงให้แก่ ร่างกาย ผ้าผางามขนาดเลยเจ้านี่
ข้างในอาจจะมีคำเนาะ
โอ้โอ้โหลมเย็น เพิ่มความร้อนแรงให้กับร่างกายน้องกวางเนาะ
เจ้าตะกี้เราออนเล่นหน้ามาหนาวซันเดย์จะมา น้ำอุ่น
<laughs> จะเล่นน้ำอุ่นว้าใครน่ะ โลกมาซ้อน <laughs> เฮ้ยทำอะไรเนี่ย หอเนี่ย น่ะ โห มีกะ
ไม่ได้ชาติไปเลยขอขอหน่อยได้ก่อน
เหลือเหลืออยู่จะไม่ได้ชาตินักเดี๋ยวก็เปลี่ยนกัน
ไปก่อน
ถ่ายรูปกันก่อนเจ้า
หนึ่งสอง
พี่ไปเลย
น้ำพุร้อนแม่กาษา
หนึ่งสอง
อยู่นี่แม่ โอ้ลม
พอกับข้าวไปยัง
ตั้งใดนะน้ำพุร้อน บริการเริ่มต้นอ๋อลุงมาลองหาเป็นแจ้เท้ากันฮะกวาง ฮ้อนขนาดแน่เลย โอ้ เราจัดไปก่อนเลยค่ะ นะที่แจ้เท้าน้ำใสใส แม่น เพื่อครัวกะ หมอหมอ โอ้โห น้ำใสขนาด น้ำใสเห็นตัวปลา
ไม่ทำกันอย่างนั้นล่ะมันต้องฟองไปไข่เหรอ
ห้องอาบน้ำแร่สักรอบดีกะ <laughs> ฮ้อนวะ
เรามีนางแข่มันปะปะ
ไป
เป็นเป็นที่หกเนี่ยเฮานะ
ให้แบบมีแขวตีนแจ้เพราะว่ามันฮ้อนมาก ต้องรอหน้าหนาวเจ้า ฮอลองจีแล้วลุงจีพอแหละ
จุ่มพอลูกวางมือ ได้เลย
จีพอก่อนเนอะ
ไปนั่งตีห้องผมบนลูกกว่าตีผมต้นไม้กว่า
แล้วก็ตีหนังก่อนเดี๋ยวก็ออกมา
ไป
เป็นยังข้ามมาก็ได้
สองหอนะ
ของคุณก็มีแล้วคุณก็มีของขายแล้ว
โอ้ของขายยาวเลยวาง
น้ำร้อนเดี๋ยวระวังหน่อยเพราะว่านี่เก้าอี้สีเขียวอันตรายน้ำร้อน
จี้พอลูกเอามือจี้พอ
อากาศบนเกาะ
ห่อนกว่าก็ ห่านเป็นแบบผสมไง
อันตรายนะ
ร้อนเนี่ยเนี่ยที่ใดเนี่ยระวังตรงไหน
วางนี่กัน มีประชาสัมพันธ์เลย
ขึ้นมานี่
โอ้ฮันเหรอ มันดูดขึ้น
เออดูขึ้นแล้วผูกขึ้นมา น้อยเย็น
มันห่อนเนาะผสมมันยังเฮาเนาะ น้ำพุร้อนจริงๆน่ะ ตัวตามน้ำกวางไปเลยลูก บรรยากาศน้ำพุร้อนนะเจ้าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสถานีต่อไปเจ้า ไปนั่งเย็นๆริมน้ำกันเจ้า นี่บรรยากาศโดยรวมของน้ำพุร้อนเนาะหน้าฮ้อนเนาะแต่คนยังไม่เอาหน้าขนาดเลยนี่ ฮ้อนนะกวางเนาะเราไปหาที่เย็นๆดีกว่า
ก็ห่อนสมจือเนาะ น้ำห่อนของจริงเนาะ ไปเข้าตีเย็นตีเนาะ
แม่น
ตีธรรมชาติธรรมชาติคนยังบอกค่อยไปถึงเสือเพราะเปิ่นกำลังเปิดเปิ่นกำลังแปลงกัน
โอ้โห ที่ไหนก็น่ะน้อง
เป็นบ้านตีถาดเจ้า
บ้านตีนถาด
อยู่อันตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาด
เจ้า
ขาเลย
อู้ดอกนี้สวยมากลูก ชื่อดอกอะไร
ดอกดาวดี
ไป
ยอด
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่แจ๊คลูก สวัสดีเจ้าพบกับช่อง Beerทริปเห็นแล้วเจ้านี่น้องกวางปลามาแอล ตีเย็นๆเจ้าที่นั่งเล่นริมน้ำท่าล้อแม่ตะลอเจ้าจะมีซุ้มเป็นซุ้มมือเฮาเจ้าเจ้าหลังละห้าสิบบาทแล้วก็ซื้อของกินมานั่งกิน ตั้งลุ่มก็จะเล่นน้ำได้เจ้านะ กำลังลงไปเสาะไปลูกลงไปเลย เสาะที่นั่งกันเนาะ ก็จะมีร้านค้าขายขนมขายตำส้มแต่เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกให้เสีย
ปูนไปไหนไปป่ายปูนเลยเนาะ ไผ่เลิกน่ะ แต่มันมีห่วงยางนะลูก ระวังระวังไอ้บุญ กำแขน น่ะมีชิงช้าแต่นะลูก
ไหนอะเขาจะไปนั่งตรงไหนบนบนเลยกะ
สุดพุ่นบะ เย็นนี้เนาะ แต่คือข้าวเป็นพิเศษเนาะเนี่ย วันนี้
นี่ขนาดจะมีนะถ้าเป็นสงกรานต์คนไทยจะนักกว่านี้เนาะ
ก็ได้
ถ้าสงกรานต์ถ้าแบบหนักกันละ
พี่กวางนำเสนอเจ้าที่นี่ที่นี่
แต่แบบอันนี้อันนี้เปิดกำลังแฝงกำลังแฝงปีนี้เลยกำลังมีก็เลยรู้สึกว่าเออมันธรรมชาติดีแล้วมันก็หน้ามันก็ใส คนยังแบบบอหน้าเขาคือว่าคนมานักเนาะนี่ก็เต็มละ
แม่นละมันยุตุ้ย
ก็เจ็บแล้ว
เจ้า ก็ธรรมชาติงามดีเย็นดี
ดีแล้ว
เขานั่งกันสองซุ้ม
เอา
ลูกมันเป็น อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะเจ้าเพลงดังมาก น้ำใสเย็นสบายใบบัวเล่นน้ำใบบัวปุ้นใบบุญนี่ มีสับมีชิงช้าตัวเจ้า
ใหญ่สองคนมาเล่นตรงนี้ โอ้ยละอ่อนอยู่ละพูดคนใหญ่มาเล่นตรงนี้
ลมเย็นสบายขนาดเลยเจ้าโอ้โห
อะไรครับ อ๋อขอบคุณครับ ที่มันใส่เสื้อประเดี๋ยวมาใส่เสื้อก็จอดออกได้
ยอดบรรยากาศ
กำลังพยายามถ่ายทอดสดอยู่ ว่าจะได้ไม่ได้เพราะสัญญาณอ่อนมาก
เนาะ
เนาะ ได้กำเดียวอะ เอาไหมพยายามมาก สัญญาณบอกค่อยมีเนาะไปเอียงสามสามสิบเอ็ดละมีการพยายามในการไล่สดขนาดเจ้า
แม่นแม่นแม่น
ตอนนี้เฮาอยู่ตีโอกาสพิเศษเนาะไปเอียงมาแอลหากวางไปเอียงมาแอลหากวางถึงแม่ละมาดเนาะมาถึงอ่าแม่แม่แม่ละมาดจังหวัดตากเนาะแล้วกวางกับปลาแม่แอลที่ท่าน้ำแม่ตะลอนะเจ้าก็เห็นบรรยากาศมันดีก็เลยอยาก ไลฟ์สดเนาะตอนนี้ฝนยังมาตกนะเจ้าแต่ก็มีลมลมมาเริ่มมืดมืดเหมือนกันเจ้า
โอ้ไปบน
มามละ <laughs> เดี๋ยวก็อยากจะถ่าย อยากจะกลับกล้องหลังเนาะคือดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนี่ นี่ก็จะมีใบบัว